ถ้าคุณมีความกังวลด้านการขายหรือผลลัพธ์ทางธุรกิจไม่เป็นไปตามเป้าหมาย นั่นอาจเป็นเพราะรูปแบบการทำการตลาดที่คุณกำลังทำอยู่มันไม่เวิร์ก สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้และเข้าใจคือ วิธีการทำการตลาดและการมีจิตวิทยาการขายที่ดี คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจที่คุณต้องการ นอกจากนั้นการใช้เครื่องมือหรือคานงัด ที่เหมาะสมและทรงพลัง มาสร้างเป็นระบบจะช่วยเร่งผลลัพธ์ และขยายธุรกิจของคุณให้เติบโตอย่างรวดเร็ว และประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ และหากคุณกำลังสงสัยว่า การทำการตลาดที่เวิร์ก จิตวิทยาการขายที่ดี และคานงัดที่ทรงพลังนั้นเป็นอย่างไร ลิงก์ที่คุณเห็นในโพสต์นี้จะนำคุณไปพบคำตอบที่คุณต้องการ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มสังคมแห่งการเรียนรู้และแบ่งปันคุณค่า พัฒนาทักษะการตลาดในฝันของคุณ เริ่มต้นได้ที่นี่